ะให้แม่บ้านอย่ไหนแม่เดินหน้าเดินหน้าน่ารัโอ้น่ารักมากเลยนี่ะโอ้โหวันนี้แล้วก็มีแฟนคลับชาวเชียงรายชยเขอยีกทีครัแล้วก็มีแฟนคลับทางเชียงรายที่มารอดูเวลาเจอผู้ชายปาดกะสั่นอยู่ไงน้่ะั่นยังไงให้ยากเห็นไสวยมากสวยมากคุณ ครับคุณมาเชียงรายบ่อยไหมคะอันนี้ครั้งแรกครับว้าวหญิงเชียงรายเป็นไงเป็นไงหญิงเชียงรายเป็นไงหญิงเชียงรายยกมือยด้ไหมเป็นไงเป็นไงเป็นไงี่มาน้อยขนาดนี้เขาจ้างมาแล้วเปล่านี่คุณบอกว่าคุณตั้งแต่หัววันเลยด่าใครน่ารักมากเลยขอเสียงเชียงรายหน่อยครับผม มาทุก <queen> ว <speaking speaking> oh, ันมาทุกว <ers> okay, so ันแล้วค okay? <poon amateur armies manga> okay, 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 so, ุณแค่นกับเมื่อวานแล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนตัวเป็นเด็กของคุณด้วยนะคะเดียวเลยนะคะแต่ว่าคุณแก้มขาคุณก็พบขอราวันมาเยอะมากแต่ก่อนที่จะไปจะขอรางวัลอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาเซลฟี่ถ่ายกับคุณผู้ใหญ่เลยต้าชียงรายชนิดหนึ่งอ่าโอเคค่ะนะคะแล้วก็ดีค่ะให้ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารค่ะจากทางเตี้ยต้าเชียงรายท่านคนวีเดียอเชิญค่ะ แต่ว่าสายตาไม่ได้มองของรางวัลเลยนะพี่ดูความเรียบร้อยของเื้อผ้าของีดาราตลอดดฉันเป็นคนตาเหล่ลงล่างนี่ะไ่ต้องพิจาราค่ถามเีแค่ที่นึงพูดถึงท่าเหนือเนี่ยคุณชอบทานอาหารเหนือไหมคะชอบครับชาอะไรเ็น้ำพริกอ่องขนมา้านดีมนเนียวมันเนียวเนียนนนดิฉันปิดต้อนิวบ่อย อยาเพราะชูทานหันเหนือด้วยครับผมน้ำพริกหน่มนี่ก็ชอบตอนพริกนมก็มาแล้วมีใครพอจะทำอาหารให้คุณเทพทานในวันนี้ได้บ้างไหมคะตอนนี้เลยนะคะตอนนี้เลยค่ะปุ๊ณค่ะนะคะคือใครมีอุปกรณ์ทำอาหารเสร็จปุ๊บจะได้รับรางวัลชนะเลิศไปเป็นอยู่บ้านคุณเทพเลยค่ะทำอาหารอยู่บ้านเลยคุณเป็นอะไรคะเนี่ยคุณเทพทำไมคะเนี่ยมันเก็บกระเป๋ารอแล้วนะเรา คุณมันรู้นะคะเป็นไม่มีที่ไปให้มาหาผมน่หแต่ถ้าไม่มีรถให้มาหาโตโยต้าโคโตโยต้าจโอุณคุณนะคเดี๋ยวเจอกีันตกงานแล้วค่ะบเลยนะคะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแต่ว่าตอนนี้คุณียมพร้อมไหมคะพร้อมมากครับผม ีกติกาคืออยู่ว่าห้ามแห่แห่กันขึ้นมานะคะเดี๋ยวคุณเทมนะคะเป็นผู้ที่แบบเรียกขึ้นมาแล้วเปนเวทีอันนี้เอาแบบเอาแบบว่าโตเลยนะใบลูกใหญ่นะนะคะแต่จะต้องใส่หน้ากากอนามัยขึ้นมานะคะโอเคครับผมคุณแคบเลือกนะครับผมคุณแคบเลือกนะเดี๋ยวให้คุณแคบเลือกนะคะโอเคเตรียมอะไรยังไม่รู้บอกกันนะคะ I'm yeah. gonna yeah. yeah.